อ้าว Quillen โยนเว้ย ปัญญาอ่อนก็มา แจก
อย่างไรป่ะ
นายจะเอาเงินสดให้ไง
ผมไม่มีเลยป่ะ
จะโอนไปให้จักรมันไอ้ห่าไม่มีตังค์ใช้
ใช่เหรอ ผมไม่มีเลยป่ะเกี้ยงเลย
กูถอนมาสองวันกูถอนหมดกูก็ลืม
เอามันเลย ถอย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 ไอ้เหี้ยมาเยอะ เอา เอาอะไรวะนะ อืม
กระโดดปั่นนะ
ไปไป หอกมรณะ
แต่แม่มันอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวกูกลัวพวกมึงตายกัน
สวย
หนี
ตาย ตายไปสิแก
อ้าวเหี้ยคิดหมด
อ้าว Quillen โยนเว้ย อ้าวฝั่งนั้นอยู่ละจ้า โยนละจ้า
เย้
โยโยนละจ้า
ชนะด้วย <laughs> อย่าให้เจอมึงอีกนะไอ้สัส อ่ะก็กูเล่นไม่เป็นออฟเลนนะ
โอ้ยเกือบไปแล้ว
วันเดอร์เป็นกระเทยเจ
โอ้โหหอกมรณะ
โอ้พอเฮ้ยมึงอย่ามาเฮ้ย
มันเป็นแค่จิตอะ เม็ดส้มมา
แต่ก่อนเนี่ย
มาดิเม็ดส้มมา
ยามอะ กดเลย
ที่หายสี่สามสี่วันไม่นอนเลย
ใช่เหรอ
แตก อุ้ยอุ้ย
บอกว่าจะเข้าคุกอ่ะ
อ๋อก่อนเข้าคุกเนี่ยขึ้นไปส่งไปแล้วก็ไปเลย
รอตอนลงลงอ่ะ มามาได้ตังมามาซื้อปลาหมึกกันแบบมาบอกว่าหมึก เออไม่อยากพันหนึ่ง
อ๋อ
ปลาหมึกข้างล่างไงไปตลาด
จะกินน่ะ
แล้วก็
แตก
ผมก็ซื้อไอดีอ่ะ
วิ่งมาไม่หยุดเลยครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาเอาเอายืนทำอะไรนะ แตก
ไม่ต้องแอบ
อะไรวะนะ
ชอบซีโอ
แบนดี
ตายแล้วฝั่งนั้นเอ้ย
มือนะเฮ้ย
ชอบซีโอ
ตาย
แบนดีเอ้า
โอ้ แปลก
โรเลีย
อู้ยเกือบตาย
กูน่าชอบซีโอ เออฮาร์ดร็อกเกอร์ ใช่ป่ะ
ใครนะ
แตก โอ้เกม easy
เพลงฮาร์ดร็อกเกอร์
เก่งไง
เด็กก่อนเนี่ย
กอเลียสนี่มันต้องกี่ดาววะ
ร้อยสาม
เฮ้ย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 
โอ้ร้อยสามสิบถึงจะกอเลียสเนี่ย
ร้อยสามสิบ
เออเอาเอาเอา
มันมีคนขึ้นกันได้
เอาอะไรอะอะไรอะ
บอกไงตัดกูรักชอบซีโ
อะไรอะ
มันมีคนขึ้นได้กันเยอะป่าวะ
อ
โอ้โหเหี้ยมาแล้ว
ห้าสิบระดับแรกอ่ะ
ปัญญาอ่อนก็มา เสียฝั่งนั้นหัวโล้น ฝั่งนั้นหัวโล้น แต่ มึงอ่อนมึงอ่อน เออมึงอ่อน แตก เออแวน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 
แม่งไอ้เวียดนามไอ้สาย สายเวียดนามมา
แต่
ตามตาไหนตอนตอนที่มึงไปเล่นน่ะเหรอ
เวียนอ่อน ไอ้เหี้ย เฮ้ยใครตีว่าดูไม่ทันเลย
แล้วมึงทำไง มึงโอเคทั้งนั้นเลยไง
ดูไม่ทันดูไม่ทัน
เฮ้ย ก็เวียดนามที่ชิงกับเราไม่ใช่เหรอที่ชิงกับไทยด้วยไม่ใช่เหรอเหี้ย
แตก โอ้ยไอ้เหี้ย แตก
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยโอเมนลอยบ้านนะ
มึงก็บินน่ะ
ก็น่า เออ แม่ลอยกว่า
เอ
มันลอย้มัน
ย หมาจะนกอ่ะ มึงเอาอีนกก่อน
แตกไปเออ
บินไปเลยเหี้ย
ระเบิด
ทำไมเมียนตีก็ไม่ได้แดกเราเมื่อกี้ ไอ้เจมงรอกูแป๊บกูลงเติมเลือดแป๊บ เอา
แตก
เอากูเรียนสกินสวย
แตก หาย
สามกรัมเลยเนี่ย สามกรัมสามกรัมสิบบาท ต้นหอมไม่มี
หายหาย
ไอ้เหี้ยกูก็อันตีใส่มันแล้วมันไม่น่าบินขึ้นนั่นน่ะ
เวียนหาย
ซื้อมายังไงเลยต้นยำเบิด สามอย่าง
เออตายเวียนหาย เฮ้ยไม่โดดข้ามวะ
กูให้แบนแล้วมันไปแบนเองไอ้เหี้ย โน่นโดนล้ำแล้วนู่น
ต้มนี่ไงใส่นี่ก็ต้มได้ต้มยำอ่ะ
ไปดิไปดิไปดิ
ทำไมอ่ะ พรุ่งนี้ก่อน
แตก
ไปไปทำเองไปไปไป
เฮ้ยเพื่อนเอามันเอามันเออทรมานทรมาน เฮ้ย
แต่กูกดล้างไงไม่งั้นตายไปเลยเรียวหน้า
โอ้ย
เฮ้ยกูเลยบ้านตรงนี้ เฮ้ยไอ้บิ๊กแม่งกดเร็วมากที่ผ่านจริงๆ โอ้